เป็นไดเอาความรู้สึก อันนี้เขาเว้าที่เขาไปมื้อนี้ยังบ่จบ
ค่ะ
เป็นจังได
ก็ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ปลื้มปลื้มใจแฮงเพราะว่าบ่เคยไปแนวจั่งซั้นอีหลี
ครับ
เป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วเพิ่นก็ให้การตอบรับเราดีดีเดะค่ะย่างเข้าไปแล้วแบบอุ้ยเสียงเฮฮาแบบเสียงกรี๊ดแหมค่ะ แบบคือเพิ่นอยากเห็นเพิ่นตั้งใจตั้งตารอเราจั่งซี้แหมค่ะ
เอาอย่างนี้พ่อจะอธิบายให้ฟัง
อ่าอธิบาย
ก็คือเพิ่นอยู่ในนั้นนะเพิ่นบ่สามารถที่มีโทรศัพท์บ่สามารถที่ไปไปใช้ชีวิตประจำวันแบบตัดโลกภายนอก อยู่แค่ในกฎในระเบียบในวินัยที่เพิ่นวางไว้อยู่ในเอ่อเรือนจำ
ครับผม
ก็
ก็คือบางคนสี่ปีห้าปีสิบปี ไม่เคยเห็นอะไรเลย
แล้วคือหนูไปปลื้มใจหม้องที่ว่า ปกติเอาเว้าตรงๆเด้อคันคนเขาเบิ่งหมอลำเบิ่งคอนเสิร์ตจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิแบบมีบงมีเบียร์เออมีอันนั้นอันนี้แก้มแม่นบ่ค่ะ
แมน
แล้วอันนี้คืออยู่อยู่ในนั้นแม่นบ่ค่ะเพิ่นก็มีแต่ขนมเป๊ปซี่จั่งซี้แล้วก็เพิ่นเอาเพิ่นเอาถังแหมค่ะใส่ใส่น้ำโค้ก
ครับ ครับ เออว่าไว้พี่น้องฟังเนี่ยว่า วิธีกินโค้ก
หรือบรรยากาศข้างใน
แม่น
เออบรรยากาศข้างใน
เนาะอันนี้บรรยากาศข้างใน
ที่ที่สิได้กินนำหมู่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินนำหมู่จั่งซี้แหมค่ะเพิ่นเพิ่นเอาถังแล้วก็เอาแก้ว
แมน
เอาแก้วน้ำเอาโค้กเทใส่ถัง
เดี๋ยว อธิบายก่อนถังเนี่ยเป็นถังแบบใด
เป็นเป็นคุนี่ไหมค่ะ
ถังสีท่าบ้านนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ที่ล้างสะอาดแล้ว
แม่น
เอาน้ำแข็งใส่
แม่นค่ะ
เทโค้กใส่ลงไปรวมกันหลายๆขวด
แม่น
แล้วก็อันตักแบ่งกันกิน เห็นภาพนั้นเราเป็นไหนลูก เอาจะให้ไหมล่ะว่าที่พาให้แล้วมันโอ้ย ขอทิชชู่ด่วนพี่ตุล
บันนี้คิดพ่อคิดพ่อตอนพ่อโจพ่อโจไอ้นั่นไหมถามว่าขอเสียง
ขอทิช
FC อุ๋งอิ๋งนะโอ้โหพากันแบบกรี๊ดลั่นเลยพากันกรี๊ดลั่นเลยนะครับแล้วบัดนี้เสื้อว่าว่าอยู่ในทั้งสองที่เลยนะทั้งอยู่ในเรือนจำแล้วก็ทั้งอยู่ในทัณฑสถานนะมีเขียนป้ายจากสีสดๆเลย
ครับ
เออแบบแบบเป็นสีน้ำมันน่ะเขียนกันว่า FC อุ๋งอิ๋ง
อุงอิงนะครับ คือยังข้างนอกมันจะเป็นป้ายไฟเนาะ
เออ
ข้างนอกอีเป็นป้ายไฟนะฮันบอลำ FC อุงอิงอยู่พุ่นเพิ่นมีแค่ฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็เอาเมจิก
แมน เขียนใส่ฟิวเชอร์บอร์ดเขียนกระดาษไม่อัดไหม
ครับ
อันนึงใส่กระดาษไม่อัด FC อุ๋งอิ๋งพะนะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากบัดนี้เข้าเจ้าในหันนี่เข้าเจ้าเทั้งผู้ชายเทั้งผู้หญิงเข้าเจ้าหูเบิด
เมียน
บัดนี้อุ๋งอิ๋งว่าสิร้องเพลงแรกว่าพ่อโจพ่อให้ร้องเพลงแรกเออคิดพ่อตอนย่างกันทั้งเวทีนี่เขาเจ้ากรีดแล้วหูจักสาวน้อยเพียนแพงบ่กรีดหูจักเบิด
ครับ
เออหูจักอุ๋งอิ๋งเพชรบันแพงบ่ บัดนี้พ่อร้องเพลงแรกขอเพลงหยังครับอยากให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงหยังหอบฝันมาหลังห่านพะนะ
ครับ
นี่เป็นตะปื้มนี่เนาะ
แต่พีคสุด มันคงจะไป ต่ำหัวอกหัวใจคือ
มีมองพีกอีกบ่นี่
มันจะไปต่ำหัวอกหัวใจหรือว่าไปถึกส่วนประสาทส่วนใดของเพิ่นกับบทเพลงจบแบบเท่
อ่า
ๆมันอาจจะแบบชีวิต เพิ่นอาจจะก้าวผิดพลาดแล้วก็ ถึงได้ได้ปาลูกปาเมียปาผัวได้เข้าไปอยู่ข้างนั้น
ทิมคนที่หัก
ก็คือมันจบแบบเท่ๆได้ไหม เพิ่นห้องแบบป้าจนขนลุกอ่ะ
คิดว่าแมนแมนแมน แมนสิบ่มีคน คนลืมไปแล้วเนาะ
แมนครับ
โง่ในสายตาเธอ กะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจขึ้น โอ้โหแบบ ล่องตามแล้วก็จบแบบเท่ๆพร้อมกันนี่แบบ
แมน
ปาดลั่นแบบ
ผมก็เสียว่า
คือเหลียวบางปากทุกคนนี่ทุกคนนี่ประมาณเกือบห้าพันคนรวมนี่
ผมเสียว่าทุกคนต้องมีครอบครัวแล้วก็เพิ่นอีคิดถึงลูกถึงเมียถึงผัวถึงอีหยังเพิ่นจังซี่ไหม แต่บ่สามารถ
เหลือเสื้อเหลือเสื้อเหลือเสื้อ
ครับ
แล้วเป็นอะไรที่น้ำตาพ่อโจกับอุ๋งอิงอยู่ข้างบนนี่ ข้อแล้วก็ขนชิงลุกน้ำ
ครับ
แล้วใจใจใจผมนี่จนว่า คือเห็นจังไงวะ อยากยกโลงภาพยนตร์มาฉายอยู่หันให้เพื่อนเมืองเลย
ครับ
อยากยกหนังค่ายออนี่ ไปให้เพื่อนเมืองเลย
คือในใจแบบพยายามพยายามสิบ่ให้เด้ก็แบบอึบไว้แล้ว
อืม
คือหนูเห็นแววตาแต่ละคนอ่ะ เหมือนเหมือนเขาแบบ ฉันต้องการความสุขสิไหมคะ
ครับ
คือบางคนแบบ ฉันไม่อยู่นี่แล้วฉันสิได้กลับบ้านบ่สิไหมคะ
ครับ
คือ หนูหนูเคยหนูแบบ หนูเคยผ่านความลำบากมาแต่ว่า คือคนที่เขาเข้าไปอยู่ในหันน่ะหนูบ่ฮู้ว่าความรู้สึกเขาเป็นจังได
ครับ
ก็
บัดนี้เทิงเพิ่นนั่นวาดรูปเนาะ วาดรูปสี
แม่นค่ะ
วาดสีน้ำมันเนาะโอ้โหเป็นรูปอีหลาสวยงามคักๆเลย
ครับ
วาดในสองชั่วโมง
อยู่นี่ไหม
เซอร์ไพรส์มาก
อยู่อยู่รถอยู่รถ
พี่หมอนอิง
อยากเห็นอยากเห็น
พี่หมอนอิงครับ
เดี๋ยวพี่บอลอิงไปเอาเอาเอาให้มาหน่อยไปเอามาให้หน่อย
เอาเอารูปรูปที่วาดอะ
อ่า
นะครับ เอาเดี๋ยวก่อนจะไปฟังเพลงนี่ สิ่งนี้นะครับที่ พี่ๆอยู่ในเรือนจำวาดเองกับมือแล้วก็
แล้วก็ท่านท่านผบนะครับเป็นคนมอบให้เลยนะครับนี่
มอบให้อุ๋งอิง
ภายในสองสองชั่วโมงแม่นบ่ครับ
แมนครับ
เป็นเป็นรูปที่แบบ
วาดวาดเพียงสองชั่วโมงนะครับนี่วาดเสร็จปุ๊บเอาไปมอบให้บนเวทีเลย
สองชั่วโมงครับ
อยาก
แม่นค่ะ
ใจจริงเนี่ยผมอยากไล่สดในตอนนั้นให้พี่น้องเห็นเนาะ แต่ว่าอยู่ในตรงนั้นคือแม้
เพิ่นเพิ่นบ่อนุญาตครับ
แม้กระทั่งโทรศัพท์ทุกคนก็ห้าม เพิ่นว่าให้ เข้าไป นะครับ นี่
คือ
สวยงามมากครับนี่มึงครับ
ตอนที่เพิ่น
อันนี้คือภาพวาดนะครับ
ตอนที่เพิ่นเอามาให้นั่น หนูคิดว่าเพิ่นไปแบบให้คนอื่นวาดให้แบบไปจ้างให้เพิ่นแม่นค่ะ
ไปซื้อมาไปยัง
แต่แต่พอได้ยินจากเพิ่นเว้าให้ฟังว่า พี่ๆนะหั่นเพิ่นเฮ็ดให้จั่งซี้
รอบบ่ายอุ๋งอิ๋งจะเข้าไปเพิ่นมีเวลาแค่สองชั่วโมงเพิ่นเฮ็ดได้มารูปนี้
แม่นค่ะ แล้วคือแบบอุ้ย หนูคือแบบดีใจแฮงแล้ว คือแบบ อธิบายบ่ได้แบบ เพราะแบบมันมัน มันรู้สึกว่ามันรู้สึกดีในข้างในแบบเว้าออกมาบ่ได้อะพ่อ
ถือว่าเป็นเป็นภาพที่อันทรงคุณค่า
แม่นค่ะ
สวยงามครับ แล้วก็ผอบอนะฮะมอบให้กับมือเลย สุดยอดครับพี่น้องครับวินาทีที่เพิ่นมอบให้เนาะน้ำตาแทบไหลเลย
เหลียวเบิงรอยยิ้มเหลียวเบิงสีหน้าเพิ่นเพิ่นมีความสุขหลายแต่ว่าเฮากับ สงสารไหม เนาะ
คือดูแววตาแต่ละคนนี่โอ้โห
เขามีความสุขมากวันนี้
แม่นใจผมยังว่าทั้งทั้งไปเราอยากยกหนังค่ายออนี่ฉายสิบเจ็ดกรกฎาคมนี่คือยกไปตั้งแม่โลกหนังไปตั้งให้ ให้เพิ่นเบิ่งเฉพาะเพิ่นในมือนั่นเลยนะ
ครับ
สุดยอดอีหลี
แล้วอีหลาบอกเพิ่นหน่อยว่าจังไดก็ ฝาก
ก็
ฝากคลิปไปหาพี่คนที่วาด
แม่นค่ะ แม่นฝากหนูฝากคลิปไปว่า คันมื้อใด ได้ออกมาแบบสู่โลกภายนอก ก็จั่งไปพ้อกันหน้าร้าน
อืมให้มาหาอีหลาเนี่ย
แม่นค่ะมาหาหนูแหน่ได้บ่คือหนูอยากพ้อ ว่าผู้ใดเป็นคนแบบวาดรูปนี้ให้หนู
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ ก็อยากให้คลิปนั้นไปฮอดเพิ่นแหมคะอยากให้เพิ่นรับรู้ว่า เราก็ใส่ใจเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
<laughs>
สวยงาม